อ่ะนักเรียนครับ ก็สวัสดีนะฮะ อากาศหนาวๆนะครับ มาเยือนนะครับ ก็มาเรียนคณิตศาสตร์กันดีกว่าสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ ก็ ไม่อะไรมากมายนะครับ จะมาเรียนรู้ในเรื่องของโจทย์ปัญหานะ แต่ก่อนอื่นมาดูก่อนเพราะเนื่องจากวันจันทร์เนี่ยวันที่หกเนี่ย นะครับในเดือนธันวาเนี่ยมันมันหยุดนะครับ เพราะฉะนั้นสี่ทับหนึ่งเนี่ยจะไม่ได้เรียนนะครับ แต่ว่าให้นักเรียนสี่ทับหนึ่งเนี่ย เข้าไปดูได้เลย เพราะมันเป็นวิดีโอ ครับตามย้อนมาได้เลย ครับจะได้ไม่มีอะไรค้างค้างกันเวลาครูเผือกตรวจงานนะจะได้ง่าย ๆนะครับ ก็เรียนเจ็ด แปด เก้า สามวันนะครับสามวันนี้ก็จะเป็นสองคลิป นะครับสองคลิปนะครับเจ็ด แปด เก้านะครับสองคลิป แต่ละคลิปก็จะไม่ยาวมากนะครับดูจากตารางสอน นะครับวันจันทร์มันเป็นวันที่หกหยุดนะครับชดเชยวันคล้ายวันพระราชสมภพ นะครับคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าซึ่งท่านสวรรคตไปแล้วนะครับ เมื่อก่อนวันที่ห้าเนี่ย นะครับวันที่ห้าธันวาจะเป็นวันพ่อหรือวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ก็ ต่อไปนี้จะไม่มีแล้วนะครับวันคำว่าเฉลิมจะมีคำว่าวันคล้ายวันพระราชผมจะสมภพนะครับก็คือหรือวันเกิดเองวันคล้ายวันเกิดของรัชกาลที่เก้านะครับเพราะเนื่องจากท่านสวรรคตไปแล้วนะครับแต่คุณงามความดีของท่านก็ยังอยู่ใน จิตใจของปวงชนชาวไทยรวมถึงนักเรียนทุกคนครูอยากจะเน้นย้ำในเรื่องของความดี นะครับไม่ได้อะไรมากมายเลยเพราะว่าพระองค์ท่านนั่นทรง เหน็ดเหนื่อยกับการช่วยเหลือประชาชนมาค่อนข้างที่จะเยอะมากพอสมควรนะครับเราในฐานะคนไทยเราอยากจะให้ นักเรียนนั้นเอาแบบอย่าง ของพระองค์ท่านสักเศษเสี้ยวเดียวก็พอ ในการทำความดีนะครับพูดง่ายๆก็คือตั้งใจเรียนทำงานนะครับโตขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นนายคน หรือจะเป็นผู้นำหรือจะเป็นผู้ตาม ครูไม่ขออะไรลูกครูขออย่างเดียวคืออย่าไปโกง อย่าไปเอาเปรียบคนที่เขาด้อยกว่าเรา นะครับ แล้วก็อย่าไปทำอะไรที่มันทำให้คนอื่นเขาต้องเดือดร้อนแค่นั้นพอนะครับแค่นี้ก็ถือว่าเป็นการทำความดีซึ่งกันและกันและกันนะครับก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับวัน ที่ห้า ซึ่งจะมาบรรจบครบรอบวันพ่ออีกแล้วนะครับครูก็ยังถือว่าวันนี้เป็นวันพ่อนะ สำหรับครูนะครับใครที่มีพ่อก็ดูแลนะครับ แล้วก็อย่าลืมนำดอกมงดอกไม้พวงมาลัยไปไหว้พ่อสักนิดนึงนะครับ ฝากเอาไว้สำหรับเด็กๆนะครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่อ่ะเพราะฉะนั้นเข้าเรื่องเลย นะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปของวันอังคารนะครับเรียนวันอังคารที่เจ็ดธันวาคมนะครับ ถามว่าวันอังคารก็จะเป็นแค่ป สี่ทับสองนะครับแต่ถามว่าสี่ทับหนึ่งเข้ามาดูได้ไหมดูได้ครับแล้วก็ทำงานส่งได้เลย นะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับคลิปแรกมาดูครับโจทย์ปัญหาเรื่องการบวกเศษส่วนซึ่งก็ไม่ยากมากมายนักเพียงแต่ว่าเราต้องต้องทำความเข้าใจก่อนว่าโจทย์นั้นต้องการอะไรนะครับถามอะไรต้องการอยากทราบอะไรมาดูครับจุดประสงค์การเรียนรู้ครับ เขาบอกว่าเมื่อกำหนดโจทย์ปัญหา การบวกเศษส่วนให้ สามารถหาคำตอบพร้อมทั้งตระหนักถึงความ สมเหตุสมผลของคำตอบที่ได้ และสามารถที่จะแสดงวิธีทำได้นะครับนั่นหมายความว่ายังไงฮะ นั่นหมายความว่านักเรียนจะต้องตระหนักแล้วก็พยายามไตร่ตรองวิเคราะห์ว่าโจทย์ที่เขาให้มาคืออะไร ทำอะไรกันนะครับคิดยังไงนะครับ โจทย์ถามอะไรต้องการทราบอะไร สาระสำคัญนะครับในเรื่องนี้ก็คือเรื่องของการแก้ครับ โจทย์ปัญหายากที่สุดคือการแก้โจทย์นั่นแหละนะครับการแก้โจทย์ที่ยากที่สุดเพราะการแก้โจทย์ปัญหาต้องเริ่มจากการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาก่อนการรู้จักการนักเรียนต้องรู้จักการวางแผน นะครับรู้จักการแก้ปัญหาโดยเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงวิธีทำเป็นระดับขั้นตอน พร้อมทั้งหาคำตอบอย่างสมเหตุสมผลก็คือนักเรียนหนึ่งต้องวิเคราะห์ให้เป็น พูดหยาบๆเลยถ้านักเรียนอ่านหนังสือไม่ออกนักเรียนจะวิเคราะห์โจทย์ปัญหาไม่ได้นั่นคือปัญหาหลัก ของวิชาคณิตศาสตร์ล้วนๆ แต่ถ้านักเรียนรู้จักคำว่าอ่านหนังสือออก แต่นักเรียนวิเคราะห์ยังไม่เป็นอันนี้ยังพอ สามารถทำให้วิเคราะห์ได้ นะครับยังสามารถทำให้วิเคราะห์ได้เพราะฉะนั้นฝากไว้เลย ถ้านักเรียนอ่านหนังสือออกนักเรียนก็สามารถที่จะวิเคราะห์ได้แต่อาจจะวิเคราะห์ได้เร็วได้ช้าขึ้นอยู่กับความสามารถของนักเรียนแต่ละบุคคลอีกนะครับอันนี้ไม่ว่ากันแต่ขออย่างเดียวคืออยากจะพยายามให้นักเรียนอ่านหนังสือให้ได้ทุกๆคนนั่นแหละครับคือเป้าหมายมาดูกัน นะครับจากกิจกรรมการเรียนรู้ฮะมาดู เขาบอกว่าแม่เนี่ยมีน้ำตาล นะครับเขาบอกว่าแม่ มีน้ำตาลทรายเศษสามส่วนสิบกิโลกรัมซื้อมาเพิ่มอีกหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองกิโลกรัม แม่มีน้ำตาลทรายทั้งหมดกี่กิโลกรัมอ่าเนี่ยครับเนี่ยมาดูตรงนี้ฮะ ครูขออนุญาต นะครับมาดูตรงนี้ นะครับ แม่มีน้ำตาลทราย ทั้งหมดนี่แหละครับ เนี่ยตัวนี้นักเรียนคิดว่าเอาไปทำอะไร เนี่ยครับเขาเรียกว่าอะไรตรงนี้ก่อนถามงี้ดีกว่า ถามงี้ก่อนครับคำถามแรก ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร แม่มีน้ำตาลทรายทั้งหมดเนี่ย เออเขาเรียกว่าอะไรฮะ อยากรู้จังเขาเรียกว่าอะไร สิ่ง ใช่ไหมครับ สิ่งที่โจทย์ถาม นะครับสิ่งที่โจทย์ถาม นะครับหรือ สิ่งที่โจทย์อยากรู้ ส่วนตรงนี้ครูขออนุญาตใช้สีเหลือง นี่ ตรงนี้ เนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ย ขออนุญาตใช้สีเหลืองนะ สองตัวเนี่ย แบ่งเลย นี่ขีดครึ่ง อันนี้คือตัวที่หนึ่ง อันเนี้ยคือตัวที่สอง นะครับ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ เขาเรียกว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ โจทย์กำหนดอะไรมาให้ครับ โจทย์กำหนดมาให้เลย แม่น้ำตาลทรายเศษสามส่วนสิบกิโลกรัม นะครับ นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ตัวที่หนึ่ง แม่ซื้อมาเพิ่มอีกหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองกิโลกรัม เศษหนึ่งส่วนสองกิโลกรัมตัวเนี้ย มันเท่ากับเท่าไหร่แล้วครับ ครึ่งกิโล เงียบยาก็คือครึ่งกิโล ก็คือเท่าไหร่ฮะ เศษห้าส่วนสิบ ครึ่งกิโล ถามว่าทำไมเป็นเศษห้าส่วนสิบ เพราะเทียบจากตรงนี้ครับ กิโลกรัมมีหนึ่งกิโลกรัมมีสิบขีด หนึ่งกก เท่ากับสิบขีด ครับ เห็นไหม ตรงนี้มันโอเคละสามขีดละ แต่ไอตัวเนี้ยเศษหนึ่งส่วนสองเนี่ย มันก็เท่ากับ เศษห้าส่วนอะไรครับ ครึ่งหนึ่ง เศษห้าส่วนสิบ เท่านั้นเอง หรือพูดง่ายๆก็คือจะทำยังไง จะทำยังไง ให้สองตัวเนี้ย เนี่ยครับ ที่ครูชี้วงกลมเนี่ยนะ ข้างล่างเนี่ยนะ เนี่ย สองตัวเนี้ยมีค่าเป็นสิบ ก็ต้องเอาห้าอะไรไปคูณฮะ คูณกับอะไรฮะ คูณกับห้าแค่นั้นเอง ก็ได้ เห็นไหมครับ มันเทียบได้หมดแหละครับ แต่ ประเด็นไม่ได้อยู่ตรงนั้นนี่ครับ ประเด็นมันอยู่ที่ว่าโจทย์ถามอะไร แม่มีน้ำตาลทรายทั้งหมดกี่กิโลกรัม นี่แหละครับ ตัวนี้ครับ อยากจะรู้ว่าเอาไปทำอะไรกัน เอาไปทำอะไรฮะ บวก นี่ครับ เศษสามส่วนสิบบวกเศษหนึ่งส่วนสองนี่ครับ เทียบตรงนี้เลย เห็นไหม เทียบตรงนี้เลย เห็นไหมครับ เทียบตรงนี้เห็นไหม เศษสามส่วนสิบ นะ อันเท่าไหร่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะ เศษห้า เท่านั้นเองก็มาบวกกันนะครับ ก็จะได้เป็นวิธีทำแบบนี้ว่าแม่มีน้ำตาลทรายครับ คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ตัวที่หนึ่ง เห็นไหมครับ ย้อนกลับไปดูได้ นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ตัวที่หนึ่งนะฮะ ต่อไปครับ ซื้อมาเพิ่มอีก เศษหนึ่งส่วนสอง กิโลกรัม ย้อนกลับไปดูฮะ ใช่ครับ นี่ครับ ตัวที่สอง สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ตัวที่สอง เดี๋ยวดูฮะ สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบฮะ ไม่มีน้ำตาลทรายทั้งหมดเท่าไหร่ครับ นี่ครับ ก็เอา เศษสามส่วนสิบบวกเศษหนึ่งส่วนสอง เศษหนึ่งส่วนสองตัวนี้ครับ ต้องแปลงเป็น เศษห้าส่วนเท่าไหร่ครับ สิบ เพราะนั้น สาม บวก ห้าเป็น เป็นเท่าไหร่ครับนี่เลย สามบวกห้าเป็น แปด นะครับเท่านั้นเองเศษแปดส่วนสิบกิโลกรัมเพราะฉะนั้นแม่มีน้ำตาลทรายทั้งหมดแปดกิโลกรัม แปดเศษแปดส่วนสิบกิโลกรัม เห็นไหมครับ จากแค่นี้เองเนี่ยในอย่างสิ่งแรกที่นักเรียนต้องทำก็คือหนึ่งวิเคราะห์ก่อนว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้นะครับ สองโจทย์ต้องการทราบอะไร โอเคไหมครับมาดูตัวอย่างที่สอง อ้อย อ้อย อ้อยรับประทานอาหารเอาเข้าไปอ้อยรับประทานขนมเค้กเศษหนึ่งส่วนแปด ของชิ้นเอาสิ เศษหนึ่งส่วนแปดของชิ้นหมายถึงว่า หนึ่งชิ้น แบ่งออกเป็นกี่ส่วนครับ แปดส่วน หก แปดเห็นไหม อ้อยเนี่ยรับประทานไปหนึ่งชิ้นแล้วเนี่ยตรงเนี้ยรับประทานไปหนึ่งชิ้น เห็นไหมครับ อ่า แอน ขออนุญาต แอน รับประทานขนมเค้กไปเศษหนึ่งส่วนสี่ของชิ้น ทั้งสองคน รับประทานขนมเค้กไปทั้งหมดคิดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่ ทีนี้ครับมาดูฮะไม่เท่ากันเห็นไหมครับส่วนสี่กับส่วน แปดวิธีการทำต้องทำเศษหนึ่งส่วนสี่ให้เป็นเศษเศษส่วนแปดก่อน นะครับ ต้องทำเศษ ส่วนสี่เนี่ยให้เป็นส่วนแปดก่อนด้วยวิธีการอะไรครับ คูณอะไรฮะ อะไรคูณกับสี่แล้วได้แปด สองฮะ เพราะฉะนั้นอ้อยทานขนมเค้กไปเท่ากับสองชิ้นส่วนแปด นี่เลย สองชิ้นส่วนแปดเห็นไหมฮะ ตอบได้ยังไงข้อนี้ ว่าอ้อยทานขนมไปเท่าไหร่ นะครับ อ่ามาดูฮะมาดูตรงนี้ก่อนสิ่งที่ทั้งสองคนรับประทานขนมเค้กไปเท่าไหร่ นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามต้องเอามาบวกแน่นอน อ้อยรับประทานขนมเค้กไปเท่านี้ชิ้น นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ แอน แอนแอนก็ทานขนมเค้กไปเท่านี้เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นดูฮะนี่ฮะ เขาแสดงแนวคิดมาให้เราแล้ว นะครับ มาดู อ้อยรับประทานขนมเค้กไปเท่านี้นะครับเศษหนึ่งส่วนแปด แอนรับทานขนมเค้กไปเท่านี้เศษหนึ่งส่วนสี่เพราะฉะนั้นครับต้องทำเศษหนึ่งส่วนสี่ตรงนี้ครับ ให้เป็นส่วนแปดด้วยการคูณกับอะไรครับ สองฮะ ก็จะเท่ากับสองส่วนแปด เอาตรงนี้ครับสองส่วนแปด มาแทนค่าเศษหนึ่งส่วนสี่ตรงนี้ ก็เท่ากับเอาหนึ่ง ไปบวกกับสอง ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ สามเห็นไหมครับต้องเป็นสามเศษสามส่วนแปดชิ้น เข้าใจยังฮะเพียงแต่ตรงนี้เขาไม่ได้แสดงวิธีคิดมาให้เรา เราต้องไปคิดเปรียบเทียบเองนะครับในเศษกระดาษ นะครับตรงนี้พูดง่ายๆก็คือ ครูหัวญาติทำตรงนี้ให้ดูนิดนึง ก็คือถามว่ามัน มันไม่ได้ ตรงนี้เนี่ยนะตรงนี้ครูขออนุญาตใช้สีเขียวเนี่ย ตรงเนี้ยวิธีการคิดตรงเนี้ย ประเด็นมันอยู่ตรงเศษหนึ่งส่วนสี่เนี่ยครับนักเรียนต้องทำให้เป็นส่วนแปดก่อนนะฮะ ส่วนไม่เท่ากันบวกกันได้ไหมล่ะไม่ได้อยู่แล้วครับวิธีการก็คือหนึ่งนี่ครับทำอย่างนี้เลยขออนุญาตตรงมาข้างล่างหนึ่งส่วนแปด บวกวงเล็บเลย เคยที่เราเคยทำกัน หนึ่งส่วน สี่ คูณ คูณ สองถามว่าทำไมต้องคูณสองครับเพราะสองมาคูณกับสี่ได้เท่ากับแปด เท่ากับ หนึ่งส่วน แปดบวก สองส่วนแปด เท่ากับ เศษสามส่วนแปดแค่นี้เอง นี่คือคำตอบโอเคยังฮะนี่คือที่มานะครับนี่คือที่มานะครับให้นักเรียนเข้าใจตามนี้นะครับ อ่ะโอเคครับอันนี้จะเป็นคลิปที่สองและก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปแรก นะครับ ก็ในแบบฝึกหัดก็ นักเรียนก็ไปดูในเรื่องของโจทย์ปัญหานะครับ อ่ะเดี๋ยวต้องสอนจำนวนคะก่อนแหละครับเพราะว่ามันมีจำนวนคะให้ด้วยเห็นไหมฮะ นะครับมีจำนวนคะให้ด้วยเดี๋ยวก็ต้องสอนจำนวนคะก่อนละครับ เราค่อย สั่งการบ้านทีเดียวนะครับ โอเค ครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับคลิปแรกในวันที่เจ็ดนะครับสี่ทับหนึ่งกับสี่สองย้อนย้อนได้เลยนะครับสี่ทับหนึ่งนะ ฝากเอาไว้นะครับสวัสดีครับ